ตอนนี้ผู้คนมากมายกอง
ครับวันนี้ก็เป็นพิธีบวงสรวงนำฤกษ์นะครับรุ่น บารมีชนะมารของคุณอ้ำนะครับ พระเจ้าตากเจินเจ้ามหาราชนะครับเป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญหล่อนะครับแล้วก็นำฤกษ์รอติดตามนะครับจะเปิดจองเร็วๆนี้วันนี้เป็นพิธีนำฤกษ์เท่านั้นนะฮะ แล้วก็เป็นพิธีที่สำเร็จแล้วก็ความเข้มขลังนะฮะ เราจะทำการพิธีพุทธาภิเษกใหญ่อีกครั้งหนึ่งจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานแล้วก็เข้าร่วมพิธีแล้วก็เป็นวันเกิดนะครับเป็นวันสำคัญของคุณอ้ำอธิชาติก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงได้ความเมตตาจากพระอาจารย์อธิโชติธรรมวโรเจ้าวาดวัดพุทธไทยสวรรค์พระอารามหลวงแห่งนี้นะครับก็สำเร็จลุล่วงพอดีสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามาชมและเข้ามาในพิธีนะครับขอให้ความเป็นสิริมงคลจงกำเนิดเกิดขึ้นกับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ